ข้าจะทุบเจ้าให้ตาย น้อย พวกเจ้าทุกคนจะต้องตายต่อหน้าข้า เวรแล้ว กู่ตัวถูกสังหารในกระบวนท่าเดียว
ค่ายกลนี้ทำไมมันทรงพลังนักนะ เรากำลังจะตายด้วยค่ายกลนี่
เจ้าชื่อหยางเฉินใช่ไหม เจ้าสมควรถูกฆ่าตายเป็นคนแรก
พี่หยางเฉิน
อะไรกัน หยางเฉิน พี่หยาง
ฮะ เหมือนคนในกลุ่มนี้ไม่ได้โง่กันทุกคน หยางเฉิน จริงๆแล้วเจ้าใช้ร่างอวตาร เจ้ามีสายตาที่เฉียบแหลมนะ เจ้าเห็นว่าข้าใช้ร่างอวตารเข้ามาที่นี่
พี่หยางเฉิน ท่านไม่เป็นอะไร เยี่ยมเลย
หยางเฉิน ที่นี่มันอันตราย ได้โปรดหนีไป แล้วไปแจ้งให้นายน้อยหวูจิงทราบ เขาจะมีวิธีช่วยเรา เร็วเข้าหยางเฉิน เจ้าไม่ใช่คู่ปรับของเขา
ฮิฮิ ตอนนี้พวกเจ้าต้องการหาใครสักคนมาช่วย ข้าเกรงว่ามันสายไปแล้ว พวกเจ้าทุกคนจะตายในไม่ช้า
กู่เซิน เจ้ากล้าดียังไง ข้าเป็นคนของตระกูลอสูรอัคคีนะ เจ้ากล้าโจมตีข้างั้นหรอ เจ้าไม่กลัวถูกตระกูลอสูรอัคคีตามล่าไปชั่วชีวิตหรอ
จู้หลี่ มันมาถึงขั้นนี้แล้ว อย่ามาเห่าหอนให้เสียเวลาเลย ข้าคือว่าที่ประมุขตระกูลชูรา เจ้าเป็นแค่คนตัวกระจ้อยในตระกูลอสูรอัคคี ข้าจะไม่ปล่อยให้ตระกูลอสูรอัคคีของเจ้าล่วงเกินตระกูลชูราของข้า ประมุขตระกูลชูรา ล็อบ หูเสี่ยวเหยา เจ้าเมืองหมาปู่ เซียงกุยเริน เจ้าเมืองต้าซง หูเสี่ยวเทียน เหมือนศึกผู้บัญชาการนี้ใกล้จะจบลงแล้วสินะ
การเคลื่อนไหวของกู่เซินก็เพียงพอแล้ว ที่จะกำจัดคู่ต่อสู้บนเกาะนี้ไปได้มากกว่าครึ่ง เจ้าเมืองล็อบ ตระกูลชูราของท่านมีความสามารถมากจริงๆ นั่นเป็นธรรมดา กู่เซินคือว่าที่ประมุขของตระกูลชูรา ในการต่อสู้นี้ ชัยชนะของกู่เซินเป็นเรื่องของแนวคิด มันไม่สมควรให้ต้องตื่นตระหนกเกินเหตุ
ฮิฮิ ข้าไม่คิดงั้นนะ อย่าลืมสิ เราเพิ่งเริ่มการต่อสู้
ฮ่าฮ่าองค์หญิง ท่านประเมินชายพเนจรคนนั้นสูงเกินไปหรือเปล่า เขาแค่ตัวคนเดียว กล้าต่อกรกับตระกูลชูราได้ยังไง ไม่ต้องพูดถึง ต่อให้เขากล้าสร้างศัตรูกับตระกูลชูรา มันก็เป็นไปไม่ได้ ที่จะหาดวงตาของค่ายกลสังหารของเราพบ ตราบใดที่เขาหาดวงตาของค่ายกลไม่พบ ไม่มีทางทำลายค่ายกลนี้ได้
อย่างนั้นหรอกหรอ หยางเฉิน กว่าร้อยชีวิตตอนนี้อยู่ในค่ายกลสังหาร เจ้าจะทำอย่างไรล่ะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ